สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกสองช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันนะครับก็จบกันไปครับในศึกโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเอเวอร์ตันซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับแล้วก็ผลสกอร์ออกมาเนี่ยก็คือแมนยูชนะ สามศูนย์ ด้วยกันนะครับเก็บสามแต้มเต็มได้นะครับเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับในเกมวันนี้แมนยูของเราเนี่ยก็ไม่มีเอริกเทนฮากคุมทีมข้างสนามครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้มิเชลฟันเดอร์คลาร์กนะครับคุมทีมแทนที่กันไปนะฮะโดยที่สิบเอ็ดตัวจริงแมนยูก็มีโอนาน่าเหมือนเดิมครับมีดานโลแม็กวายดิลันเลิฟลุคชอกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กองกลางตัวกลางก็มีคอบบี้ไมนูแม็กโทเมเนบรูโน่แล้วก็แนวรุกเนี่ยมีกานาโชแรดฟอร์ดด้านขวาแล้วก็มาร์ซิยาลเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะมีโดมินิกคาเวิร์ดลูวินมีดูคูเร่อดิซ่ากานาเกนะครับแม็กซ์นิลเจมส์กันเนอร์นะครับแจ็คฮาริสันนะฮะมีไมโครเดนโกเบรดเวตนะครับทาคอฟสกี้นะครับแล้วก็แอชชี่ยังนะฮะรวมไปถึงผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนั่นเองนะครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งแมนยูเราแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับซึ่งเรื่องของการทำประตูเนี่ยก็ถือว่าแมนยูยิงขึ้นนำได้แบบสวยสดงดงามนะครับคนที่ยิงก็คืออาเรฮันโดกานาโชครับยิงขึ้นนำในนาทีที่สามนะฮะ หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นจังหวะที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยหรือว่าในสังคมออนไลน์เนี่ยก็เอาไปเปรียบเทียบจังหวะการยิงของเวลูนี่นั่นเองครับที่เคยยิงได้แล้วก็ลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะครับประตูที่สองที่มันเกิดขึ้นในเกมวันนี้ครับก็มาจากมาคารัสฟอร์ดยิงลูกจุดโทษนาทีที่ห้าสิบหกนะครับแล้วก็ประตูที่สามเกิดขึ้นนาทีที่เจ็ดสิบห้าจากมาร์เซียลนะครับแมนยูชนะก็จริงนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่แมนยูต้องปรับปรุงประเด็นเรื่องแรกนะครับก็คือแมนยูเริ่มต้นได้ดีแต่หลังจากที่ยิงประตูได้เนี่ยนะครับรูปแบบเกมเนี่ยแมนยูไม่ได้ดูเหนือกว่าเลยนะฮะเอเวอร์ตันบุกใส่แบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็รูปแบบเกมของเอเวอร์ตันเนี่ยมันดูดุดันมากกว่าแมนยูเนี่ยมีการออกบอลการครองเกมที่ไม่ดีนะฮะแต่เสียงเดียวครับเอเวอร์ตันไม่เฉียบคมมากพอครับก็เลยยิงประตูแมนยูไม่ได้โอเคภาพรวมผมก็ต้องบอกว่ารูปแบบเกมยังไม่น่าประทับใจแต่ดีใจตรงที่ว่าเก็บสามแต้มได้เท่านั้นเองนะครับก็แฮปปี้กันนะฮะในเรื่องของสามแต้มนะครับถึงแม้ว่ารูปแบบเกมจะไม่โอเคในมุมมองส่วนตัวของผมหรือแฟนผีก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนี่คือประเด็นเรื่องแรกส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีเรื่องของการยืนยันก่อนเกมครับว่านักเตะของแมนยูมีอาการที่ยังไม่พร้อมเพิ่มเติมครับนั่นก็คือในรายของแอนโทนีในเกมวันนี้ก็ราซูฮอยรุนก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันครับตอนนี้นะครับคือปัญหาใหญ่เลยนะนักเตะมีปัญหาสภาพร่างกายเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่หลังจากนี้โปรแกรมของแมนยูมันก็เตะเยอะแล้วก็มีโปรแกรมเตะติดต่อกันนะครับทำให้ในเกมวันนี้รายชื่อตัวสำรองเนี่ยมีกองหน้าดาวรุ่งนะครับนั่นก็คือโจฮูกิลเข้ามาแล้วก็ตัวริมเส้นเนี่ยไม่มีแอนโทนีอยู่ในทีมทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีเรื่องของปัญหาสภาพร่างกายนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะพร้อมในเกมวันหน้าหรือเปล่านะครับเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะนี่คือเรื่องที่สองนะครับที่ปัญหาการบาดเจ็บที่มันรบกวนบ่อยครั้งมากแล้วก็ตอนเนี้ยมันเริ่มที่จะมีการตั้งคำถามกันเกิดขึ้นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการฝึกซ้อมไหมนะครับทีมงานโค้ชที่ดูแลเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะไหมทีมงานแพทย์อะไรต่างๆไหมลองปรับเปลี่ยนปรับปรุงดูนะฮะเพราะว่ามันน่าสงสัยครับนักเตะของแมนยูเจ็บเนี่ยติดต่อกันแล้วมันก็หลายคนน่ะจนแบบจัดเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนักเตะได้รับบาดเจ็บได้เลยนะครับมันเป็นเรื่องแปลกจริงๆที่แฟนผีก็เริ่มสงสัยแล้วในจุดๆนี้นะครับก็หวังว่าทางสโมสรจะไปแก้ไขมันในลำดับต่อไปนะครับเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของลูกยิงของอเดฮโด การ์นาโชครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ perfect เป็นอย่างมากนะครับมันเป็นจังหวะการ cross เข้ามาที่ cross แล้วก็ย้อนหลังด้วยนะแต่ว่าดันเป็นว่าการ์นาโชเนี่ยก็มีการเหินได้แบบระยะพอดีแล้วก็ timing อะไรต่างๆเนี่ยมันพอดีเป๊ะแล้วก็ยิงไปแบบสวยสดงดงามจริงๆนะฮะต้องได้รับคำชมเป็นอย่างมากด้วยในจังหวะการยิงลูกยิงลูกนี้นะครับคือมันยิงยากจริงๆแล้วมันก็เป็นประตูที่สวยงามนั่นแหละแล้วก็มันมีความคล้ายกับเวลูนี่ที่มีการพูดถึงกันซึ่งเนวิลนะครับก็ได้มีการกล่าวนะฮะเนวิลเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะว่ามันเป็นลูกยิงที่มหัศจรรย์มากนะครับ perfect ยอดเยี่ยมมากนะครับเขาบอกว่ามันเป็นลูกยิงที่ว้าวมากๆนะครับแล้วก็มันเป็นลูกยิงที่แบบมันน่าเหลือเชื่อแล้วกันนะครับอาจจะแบบดีที่สุดเท่าที่เจ้าตัวเนี่ยเคยเห็นมาเลยนะครับในระหว่างเขาที่เขาเนี่ยนั่งชมแบบสดๆอยู่ในสนามหรือว่าถ่ายทอดสดอะไรต่างๆนี่แหละนะฮะก็คือเนวิลก็ยังชมนะครับเรื่องของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับเนวิลเนี่ยคอมเมนต์อย่างนี้ครับว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นครับอายุยังน้อยเลยแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ในเวทีระดับสูงมากมายอะไรแต่ในการเล่นเกมแบบนี้คอบบี้ไมนูเล่นเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากมายนะครับมันตีความหมายแบบชัดเจนมากๆแล้วก็ผลงานในสนามก็ถือว่าทำได้ดีเป็นอย่างมากผมชอบนะนัดเนี้ยถ้าตัดเกรดกันออกมาเนี่ยผมให้คอบบี้ไมนูเนี่ยสูงสุดเลยนะฮะในมุมมองส่วนตัวนะเพราะว่าผมชอบมากนะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยทีมในหลายๆด้านเนี่ยถือว่าทำได้ดีคือทำตามสิ่งที่เทนฮากขอได้เลยนะฮะดู เรื่องของรูปแบบการเล่นในเกมวันนี้ของโคบี้ไมนูเนี่ยมันชัดเจนมากผมให้ผ่านนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่เด็กคนนี้กลับมาในช่วงที่กองกลางในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยยังไม่พร้อมบางรายก็ผลงานยังไม่ดีนะครับแล้วก็เด็กคนนี้กลับมาแล้วก็ได้ใช้งานถึงแม้ว่าจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีจริงๆนะครับก็เก็บประสบการณ์กันต่อไปเกมวันนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วแล้วก็รักษาผลงานกันต่อไปนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับก็คือผลงานของเฮนรี่แม็กไกวร์ครับเกมวันนี้เจ้าตัวก็ยังดูมีความมั่นใจนะแล้วก็ในมุมมองส่วนตัวนะของผมเนี่ยก็คือยังทำได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ตัดเกรดกันออกมาเนี่ยผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สอบผ่านเลยนะครับในเกมวันนี้จะได้เห็นว่าทางเอเวอร์ตันเนี่ยพยายามบอมพยายามคอสบอลจากด้านข้างจากพื้นที่แดนกลางเข้ามานะครับแต่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเฮนรี่แม็กไกวร์เนี่ยก็มีการมงสกัดเก็บตกจากบอลโยนเข้ามาของเอเวอร์ตันได้ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ในเกมวันนี้ครับเฮนรี่แม็กไกวร์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การดวลชนะลูกกลางอากาศการสกัดบอลลูกกลางอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ในช่วงนี้เจ้าตัวเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ทำให้รูปแบบการเล่นส่วนตัวของเจ้าตัวแล้วก็เกมรับของแมนยูภาพรวมเนี่ยมันก็ดูโอเคขึ้นด้วยนะครับส่วนในรายของมาคาแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดในเกมวันนี้ก็ยิงประตูนะครับในจังหวะการยิงลูกจุดโทษได้แบบเฉียบคมนะครับลูกยิงเนี่ยก็ต้องได้รับความชมแหละแต่ว่าจุดที่ยังมีปัญหาแล้วต้องปรับปรุงเนี่ยก็คือรูปแบบเดิมครับเล่นยากนะฮะแล้วก็จังหวะควรจ่ายดันไม่จ่ายนะฮะจังหวะทำชิ่ง หนึ่งสอง ที่ควรทำก็ไม่ทำจ่ายบอลเสียก็มีจังหวะเดิมๆแหละครับที่มีการคอมเมนต์กันออกมาในเกมก่อนหน้านั้นก็คือแรดฟอร์ดยังเป็นอยู่นะครับมันจะมีบางช่วงช่วงต้นเกมเนี่ยมันมีการเคาะบอลการเล่นชิ่งตามช่องอ่ะนั่นอ่ะคือดีอยู่นะฮะแล้วก็ไอ้ประตูแรกที่มันเกิดขึ้นอ่ะก็มีการไหลบอลให้กับดาโลนั่นแหละที่วิ่งสอดขึ้นมาแล้วก็คอสนะครับนั่นแหละก็เป็นการร่วมเล่นด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นนะแรดฟอร์ดก็กลับมาร่างเดิมนะครับก็คือเล่นยากแล้วก็เล่นแบบไม่ได้แบบมีความเป็นทีมนะฮะก็มีเรื่องของสิ่งที่ต้องปรับปรุงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับส่วนในรายของอองโตนี่มาร์เซียลนะครับด้านนี้ก็ได้รับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนที่ราซุสฮอยรุนที่ไม่พร้อมลงสนามนะครับเจ้าตัวในจังหวะการยิงเนี่ยก็ต้องได้รับความชมนะว่ามันเป็นการจังหวะการยิงที่นิ่งมากๆนะครับในการชิปจังหวะนั้นนะฮะแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยยิงหนีห่างไปเป็นสามประตูนะครับทำให้แมนยูเนี่ยเล่นง่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่สิ่งต่างๆของมาร์เซียลเนี่ยมันก็ยังมีจังหวะเดิมๆเนาะอย่างเช่นเรื่องของการต้องมีส่วนร่วมเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าที่เราได้เห็นกันก็คือบางช่วงของเกมเนี่ยมาร์เซียลก็หายไปก็มีเหมือนกันนะครับคือมาร์เซียลก็ต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงกันต่อไปนะฮะแต่ก็ต้องชมแหละไอ้จังหวะการยิงก็ทำได้ดีจริงๆนะครับสำหรับอองโตนี่มาร์เซียลของเรานะครับโอเคก็ น่าจะประมาณนี้ครับนี่คือประเด็นที่เอามาขอกันสรุปเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมนะครับเรื่องของการตัดเกรดกันเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็ในรายของโอนาน่าก็มองได้ว่าก็สอบผ่านนะฮะก็มีจังหวะการเซฟช่วยทีมได้หลายครั้งเหมือนกันดาโลก็ถือว่าทำได้ดีในเกมวันนี้นะครับแล้วก็มีแอสซิสต์ติดมือมาด้วยนะฮะแล้วก็เรียนเลิฟก็ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ perfect ถึงขั้นสูงสุดแม็กไวถือว่าทำได้ดีลูกชอก็กลับมาก็อยู่ในมาตรฐานนะครับแม็กโทเมนีก็ระดับกลางๆนะครับคอฟฟี่เมนูถือว่าสอบผ่านแรดฟอร์ดก็ระดับกลางๆนะครับถึงแม้ว่าจะยิงได้ก็ตามบรูโน่ก็อยู่ในทิศทางที่ระดับกลางๆถึงค่อนดีประมาณนั้นครับส่วนการ์นาโชก็อาจจะมีบางช่วงที่เงียบไปบ้างอาจจะมีบางช่วงที่เล่นไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าในเกมวันนี้ให้คะแนนในเรื่องของการยิงแบบสวยสดงดงามแล้วกันนะฮะที่มันเกิดขึ้นก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันนะครับมาเซียลในเกมวันนี้ก็ถือว่าในระดับกลางๆถึงค่อนที่ทำได้ดีแล้วก็สอบผ่านนะครับส่วนนักเตะที่ลงมาเป็นตัวสำรองอย่างฟากุนโดก็ถือว่าโอเคนะลงมาเป็นตัวสำรองมีจังหวะวูบวาบอยู่บ้างในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวานะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆถึงค่อนแบบสอบผ่านเหมือนกันนะครับอาราบัตก็กลางๆครับมันมิซาก้าก็เช่นเดียวกันเมสบี้ก็ลงมาก็ระดับกลางๆเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องงานตัดเกรดแล้วก็การเคาะประเด็นหลังเกมนะครับแฟนพีคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับปิดท้ายกันนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันดีกว่านะครับในเรื่องของยูซุฟโฟฟาน่านะฮะซึ่งเป็นนักเตะที่แมนยูแล้วก็อีกหลายทีมในอังกฤษเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงนะครับโรมาโน่บอกว่ายูซุฟโฟฟาน่าเนี่ยเป็นนักเตะที่หลายๆทีมให้ความสนใจแล้วก็ได้มีการเปิดเผยว่าสโมสรแมนยูเนี่ยเคยมีการจริงจังในรายของโฟฟาน่ามาก่อนนะครับซึ่งถือได้ว่าโฟฟาน่าเนี่ยเป็นตัวเลือกรองลงมาจากโซเฟียนอาราบัตนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอาราบัตเนี่ยก็เป็นเป้าหมายสูงสุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในช่วงท้ายของตลาดนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไปได้อาราบัตมาโฟฟาน่าเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินการในดีลดังกล่าวแล้วก็แมนยูก็ถอยหลังมานะครับซึ่งในตอนนี้ครับก็ยังไม่สามารถการันตีได้ครับว่าสโมสรปลายทางของโฟฟาน่าเนี่ยจะเป็นทีมไหนนะครับเพราะว่ามันยังแบบไม่มีตลาดซื้อขายนักเตะกันในตอนนี้นะก็คือมันยังเร็วเกินไปที่ให้คำตอบนั่นแหละนะครับแล้วก็การย้ายทีมของโฟฟาน่าเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่าที่จะเป็นในช่วงมกราคมนะครับเนื่องจากว่านักเตะรายนี้เป็นคนสำคัญของโมนาโกนั่นเองนะครับแล้วก็เปเชที่มีข่าวเชื่อมโยงกับโฟฟาน่าเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่ใกล้กับความจริงนะถึงแม้ว่าจะมีรายงานแบบต่อเนื่องออกมาว่าเปเชก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะก็เป็นกระแสข่าวที่เอามาให้รับฟังกันที่แบบมีการเอาแมนยูเนี่ยไปเชื่อมโยงกันด้วยนะครับแมนยูก็เคยให้ความสนใจนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจก็ได้ก็ต้องรอดูความเหมาะสมอะไรต่างๆด้วยนะครับเป็นเป้าหมายเดิมนั่นแหละนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ